สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Out of the Myth รายการที่เราจะพูดคุยเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับความลื่นไหลทางเพศ ในตำนานศาสนา แล้วก็นิทานปรัมปราจากทุกมุมโลก ผมภาณุ ตรัยเวชแอดมินเพจ Our History นะเรายังอยู่ในช่วงของวิชะหรือว่าศาสนาแม่มด ผมเล่าถึงวิชะจากตัวบุคคลไปแล้ว แล้วก็พูดถึงเรื่องการเมืองเยอะมาก ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าศาสนานี้เนี่ยมันยึดโยงกับการเมืองจริงๆ โดยเฉพาะในยุค 60-70 ที่ผู้คนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจสิทธิสตรี แล้วก็สิทธิ LGBTQ+ กันมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยยังไงมันก็เป็นศาสนา มันยังมีพิธีกรรมมีแบบแผนบางอย่าง หัวข้อวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะพูดถึงบางแง่มุมของพิธีกรรมแม่มดยุคใหม่ แล้วก็แม่มดผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ศาสนานี้ด้วย พูดถึงพิธีกรรมก่อนก็แล้วกันนะครับ มีนักวิชาการคนหนึ่งเขาพูดได้น่าสนใจ เขาบอกว่าวิชะเนี่ยในศาสนานี้เนี่ยพิธีกรรมสำคัญกว่าความเชื่อ มันหมายความว่ายังไง ความเชื่อในที่นี้ก็คือเชื่อในเทพสององค์ ก็คือเคอร์นุนโนสกับไดอาน่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทพสององค์ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น อย่างเคอร์นุนโนสเนี่ยจริงๆเรารู้อะไรเกี่ยวกับพระองค์น้อยมากๆ เพราะว่าเป็นเทพที่แบบโบราณมากๆ มาจากในยุคหินเลย ส่วนไดอาน่าเนี่ยที่แบบโยงไปหาทางตำนานกรีกเนี่ยก็เหมือนกับตัวตนในนิทานมากกว่าเทพเจ้าจริงๆที่เราจะเชื่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแม่มดทำพิธีกรรมกันเนี่ยเขาจะไม่ได้นึกถึงกับเคอร์นุนโนสหรือไดอาน่าเสมอไป แต่เขาจะนึกถึงแม่มดคนอื่นๆ ทั้งแม่มดในอดีตที่เคยถูกโบสถ์ลงโทษมาก่อน รวมไปถึงแม่มดในปัจจุบันที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ในปัจจุบันอยู่ร่วมกันด้วยฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยพิธีกรรมมันก็เลยสำคัญกว่าความเชื่อ เพราะว่าพิธีกรรมเนี่ยคือสิ่งที่เชื่อมโยงพ่อมดแม่มดเข้าหากันผมเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าครั้งแรกที่การ์เนอร์เนี่ยเข้าร่วมพิธีกรรมแม่มดเนี่ยมันจะเป็นพิธีกรรมที่ปกป้องเกาะอังกฤษจากกองทัพอากาศของนาซี ซึ่งพิธีนี้เนี่ยเขาทำกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวหัวหน้านักบวชผู้ประกอบพิธีเนี่ยก็จะใช้เครื่องรางที่เรียกว่าอะเทม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมีด แต่ว่าถ้าเป็น Dianic Witch นะครับหรือว่าลัทธิแม่มดที่ปฏิเสธแนวคิดชายเป็นใหญ่เนี่ยก็จะใช้ไม้กวาดแทนทำไมไม้กวาดเอามาใช้กับมีดแทนกันได้อะเทมเนี่ยมันไม่ต้องเอาไปตัดอะไร มันเป็นเครื่องมือทางสัญลักษณ์ที่ใช้ในการสร้างวงกลมคาถาขึ้นมา ตัวนักบวชเนี่ยก็จะใช้อะเทมเนี่ยเปิดวงกลมที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณ 2 เมตรตรงกลางห้อง จากนั้นเนี่ยคนก็จะไปยืนล้อมรอบวงกลมแล้วก็เริ่มประกอบพิธีกรรมกัน ซึ่งในระหว่างพิธีเนี่ยออร่าหรือว่าพลังในตัวมนุษย์เนี่ยก็จะถูกเอาไปรวบรวมไว้ในวงกลม เนื่องจากพิธีกรรมนี้ต้องการที่จะรวบรวมออร่าจากคนที่มาร่วมพิธี วิชาบางสายเนี่ยก็เลยบังคับเลยว่าระหว่างประกอบพิธีกรรมเนี่ยจะต้องถอดเสื้อผ้าจนหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็ controversial มากๆเพราะว่าบางคนเนี่ยที่เห็นด้วยเขาก็บอกว่าการถอดเสื้อผ้าการเห็นทุกอย่างของกันและกันเนี่ยมันก็คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างหนึ่งแต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันดูไม่ดีนะมันจะสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีคนนอกเนี่ยเขามองเข้ามาเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเราเป็นพวกลัทธิประหลาดลัทธิบูชาปีศาจเข้าไปใหญ่แล้วมันบางทีมันแบบมัน distracting ด้วยมันมีเรื่องเล่าขำๆว่าในพิธีกรรมครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะต้องแก้ผ้าจนหมดเนี่ยก็จะมีนักบวชเนี่ยคอยตรวจตาเห็นผู้ชายคนไหนเนี่ยเห็นผู้หญิงแล้วเริ่มเกิดอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยก็จะใช้ไม้กวาดเนี่ยฟาดเข้าไปทีนี้หลังจากรวบรวมออร่าของผู้ประกอบพิธีในวงกลมคาถาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้ประกอบพิธีก็จะใช้ออร่านั่นแหละขอพรหรือว่าดลบันดาลอะไรบางอย่างอย่างที่เล่าเนี่ยพิธีกรรมที่การ์ดเนอร์ไปร่วมครั้งแรกเนี่ยก็เป็นการดลบันดาลขอพรที่จะ ปกป้องเกาะอังกฤษจากกองทัพนาซี อีกตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือในปี 1982 เนี่ยในรัฐลองไอแลนด์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการทำพิธีกรรมเพื่อขอให้ช่วยปกป้องกฎหมายการทำแท้งให้ถูกกฎหมายด้วย บางคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะไหนๆก็มีพลังออร่าแล้วเนี่ยแทนที่จะปกป้องเกาะอังกฤษจากกองทัพอากาศของฮิตเลอร์ทำไมไม่สาปแช่งฮิตเลอร์ไปเลยล่ะซึ่งจริงๆมันทำได้แต่ในวิชาเนี่ยมันจะมีแนวคิดอย่างหนึ่งเรียกว่ากฎ3เท่าคือถ้าเกิดใช้พลังเวทมนต์เนี่ยทำอะไรลงไปก็ตามทำสิ่งดีก็จะมีเรื่องดีตอบแทนมา3เท่าแต่ถ้าเกิดไปสาปแช่งหรือทำเรื่องชั่วร้ายก็จะมีโทษ3เท่าตอบแทนกลับมาด้วยฉะนั้นพ่อมดแม่มดเนี่ยก็เลยจะไม่พยายามใช้คาถาเนี่ยไปสาปใครสุ่ม4สุ่ม5กฎ3เท่าเนี่ยถ้ามาฟังดูดีๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกฎแห่งกรรมในศาสนาพุทธใช่ไหมครับเพราะอย่างที่เล่าไปแล้วว่าการ์ดเนอร์เนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ในศรีลังกาอยู่ในอินโดนีเซียมาก่อนนะแล้วก็ศึกษาศาสนาท้องถิ่นก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะปรับเอาแนวคิดเรื่องกฎแห่งกรรมของศาสนาพุทธเนี่ยมาใช้กับศาสนาวิชาด้วยสุดท้ายพอประกอบพิธีกรรมเสร็จเนี่ยผู้ประกอบพิธีหรือว่านักบวชเนี่ยก็จะใช้ไม้กวาดอเทมนี่แหละทำการปิดวงกลมก็เป็นอันเสร็จสิ้นทีนี้ไม้กวาดเนี่ยยังมีบทบาทในพิธีการแต่งงานของพ่อมดแม่มดด้วยพิธีนี้เนี่ยเรียกว่า hand fasting ในพิธีนี้เนี่ยคนที่เป็นคู่รักนะครับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกับเจ้าสาวเนี่ยก็จะทำพิธีประกาศว่าจะอยู่ร่วมกันจนกว่าความรักจะสิ้นสุดเสร็จแล้วสองคนนี้ก็จะกุมมือกันกระโดดข้ามไม้กวาดแล้วตัวนักบวชผู้ประกอบพิธีเนี่ยก็จะเอาไม้กวาดเนี่ยมากวาดพื้นนะครับเหมือนกับปัดเป่าความชั่วร้ายอเมริกาบางรัฐเนี่ยที่สมรสยังไม่เท่าเทียมกลุ่ม LGBTQ+ เนี่ยยังแต่งงานกันอย่างถูกกฎหมายไม่ได้เนี่ยบางรัฐเนี่ยมันจะมีอีกกฎหมายอีกตัวหนึ่งที่อนุญาตให้นักบวชไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามเนี่ยสามารถประกอบพิธีกรรมให้การสมรสได้เพราะฉะนั้นในรัฐพวกนี้เนี่ยบางคนเนี่ยก็จะใช้วิชานี่แหละมาเหมือนกับเป็นทางลัดเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายคือถ้าเกิดแต่งงานในโบสถ์แต่งงานทางศาสนาคริสต์ไม่ได้ก็มาแต่งงานในลัทธิแม่มดเพื่อให้พิธีสมรสของตัวเองเนี่ยเหมือนมันมีกฎหมายบางส่วนเนี่ยมาช่วยรองรับด้วยตรงนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นนะว่าในแง่หนึ่งเนี่ยวิชาเนี่ยมันเป็นศาสนาที่แบบ ยุคใหม่มากๆแล้วก็ผูกติดกับการเมืองแล้วก็กับการเคลื่อนไหวทางการเมืองมากๆแม่มดพ่อมดหลายคนเนี่ยก็เลยมักจะเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองมาก่อนก่อนที่จะเอาศาสนานี้เนี่ยมาสนับสนุนความเชื่อหรือว่าแนวคิดของตัวเองยกตัวอย่างคนที่ผมชอบเป็นพิเศษเช่นโรซาลีนนอร์ตันเธอเป็นแม่มดชาวออสเตรเลียนะครับเป็นไบเซ็กชวลแล้วก็เป็นศิลปินนักวาดรูปด้วยแต่ว่าเธอเนี่ยจะชอบวาดรูปปีศาจซาตานแล้วก็องคชาตมากเป็นพิเศษเพราะแบบนี้เนี่ยเธอก็เลยมีปัญหากับกองเซ็นเซอร์กับรัฐบาลออสเตรเลียที่แบบพยายามที่จะแบบกดทับไม่ยอมให้เธอเผยแพร่งานศิลปะของตัวเองอีกตัวอย่างก็จะเป็นคู่รักหญิงรักหญิงนะครับชื่อว่ารีอาและมิวสองคนนี้เนี่ยจะเปิดร้านขายเทียนหอมในกรุงนิวยอร์กแล้วก็ร่วมก่อตั้ง Minor Sisterhood นะครับซึ่งเป็นกลุ่มแม่มดที่ให้คำปรึกษาเยียวยาบาดแผลหญิงรักหญิงที่ถูกสังคมแล้วก็ถูกครอบครัวทำร้ายโดยเฉพาะอีกคู่ที่น่าสนใจก็คือรูทกับจีนเมลเทนโกรฟสองคนนี้เป็นหญิงรักหญิงเหมือนกันนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในรัฐโอเรกอนเป็นคนก่อตั้งนิตยสาร Women Spirit ซึ่งเป็นนิตยสารอเมริกันฉบับแรกเลยสำหรับคู่รักหญิงรักหญิงที่มีความสนใจทางด้านจิตวิญญาณโดยรูทเนี่ยเป็นตากล้องแล้วก็มีการจัดแสดงผลงานของตัวเองนอกจากนี้เนี่ย ยังเปิดมูลนิธิกับคนรักเนี่ยนะครับเหมือนกับซื้อดินแดนผืนหนึ่งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ให้คนโอเรกอนที่แบบผู้หญิงที่ไม่มีที่ไปไม่มีรายได้เนี่ยมาอาศัยมาทำงานอยู่ร่วมกันได้ คนสุดท้ายที่อยากพูดถึงก็คือ Star Hawk ชื่อเดิมของเธอก็คือมิเรียมไซมอน เธอเรียนจบ UCLA จบภาพยนตร์คณะเดียวกับท่านมุ้ยเลย แต่ว่าพอจบมาเนี่ยพักหนึ่งเธอก็มาเขียนนิยาย ก่อนที่จะเริ่มไปหันมาสนใจศาสนาวิชะจริงๆ เธอก็เขียนหนังสือเรื่อง The Spiral Dance ขึ้นมา ซึ่งโด่งดังมากตีพิมพ์ในปี 1979 แล้วก็เธอเนี่ยอยู่ในสารคดี The Burning Time ซึ่งเป็นสารคดีเกี่ยวกับแม่มดโดยเฉพาะด้วย เธอทำงานด้านสตรีนิยม แล้วก็เชื่อในการผสานเอาการเมืองยุคใหม่เข้าหาการดูแลธรรมชาติ คนที่นับถือลัทธิวิชะหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศไทยเองเนี่ยก็มาทางสายของ Star Hawk เหมือนกัน วันนี้ก็แนะนำให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนายุคใหม่ศาสนาแม่มด สัปดาห์หน้าคราวหน้าเราจะพูดถึงความลื่นไหลทางเพศในศาสนาไหนในลัทธิใด ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพจ Genderation ด้วย ขอบคุณครับ